สวัสดียามเช้าที่สดใสอีกคือเก่าล่ะครับพี่น้อง มื้อนี้วันที่แปดมิถุนายน ก็บ่มีหยังหลายครับก็อากาศสดชื่นยามมื้อเช้าก็เลยอยากนำเสนอบทเพลงเจ้าของแต่งเองอีกเพลงหนึ่ง ชื่อเพลงว่าไอ้โจรขโมยเงินตรา เนื้อหาเพลงสิเป็นแบบใดลองมาฟังเบิ่งเด้อครับ เหตุเกิดวันที่หกห้าหรือหกเมษา เป็นช่วงเวลาทำงานกลางวัน ตัวเราไม่คิดไม่ฝัน ไอ้ขโมยคนนั้น ดันมาขโมยถึงตู้ในบ้าน เห็นหน้าชัดถนัดดี เพราะว่าเรานั้นมีหูตายาวไกล จะทำอะไรอย่าให้ใครเห็น พอยามจำเป็นไม่มีใครเห็นใจเรา มีแต่สาปแช่งให้แม่งไตโหง ไอ้คนขี้โกงให้ตายโหงตายห่า อยู่ไปก็หนักแผ่นดิน เผามันให้สิ้น ไอ้โจรขโมยเงินตรา เผามันเลยเนาะ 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 เงินหายระบายโทสะ จะได้รู้ว่าการลงทุนมันเป็นเช่นไร ขาดผิดหรือติดตรงไหน ลงทุนผิดหรือติดตรงไหน เงินทองของชายทุกคนมีได้แต่ก็ตายเหมือนกัน เผามันเลยเนาะ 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 เงินหายระบายโทสะ จะได้รู้ว่าการลงทุนมันเป็นเช่นไร ขาดผิดหรือติดตรงไหน ลงทุนผิดหรือติดตรงไหน เงินทองของชายทุกคนมีได้แต่ก็คงจะตายเหมือนกัน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เนื้อหาเพลงก็จะออกประมาณนี้ ชื่อเพลงว่าไอ้โจรขโมยเงินตราเด้อพี่น้อง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ